Allied troops engaging at objective. We've neutralized. Destroy this lab today.
เอาเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับ K437 นั้น ผมเริ่มจะหมดความอดทนแล้วครับนะ หายังไงก็หาไม่เจอนะครับคุณผู้ชม มันหายากหาเย็นอะไรขนาดนี้ครับนะ แต่ผม ยังเชื่อครับว่าสักวันครับเร็วๆนี้จะต้องเจอได้แน่ๆครับนะ โอเค แต่ part นี้เนี่ยมีอีกหนึ่งปืนครับที่ผมนำมา rebuild ใหม่นะครับนะคุณผู้ชมนั่นก็คือ AKM หรือ ARCA ที่เรารู้จักกันนะครับนะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ครับ แรงดีดของมันเนี่ยยิ่งกว่าม้าพยศอีกนะครับนะคุณผู้ชม ซึ่งต้องบอกว่าผมเคย ลงไปแล้วล่ะสำหรับปืน AKM นะแต่นานมากแล้วครับนะ แต่อันนี้เนี่ยมันมี skin ใหม่มาให้ครับ เป็นลาย หรือลายพรางนะครับนะคุณผู้ชม น่าจะเท่อยู่นะครับนะ แล้วก็ rebuild ใหม่เข้าไปด้วยครับ ให้มันนิ่งกว่าเดิมนะคุณผู้ชมไปเราไปดูกันว่า AKM กระบอกนี้เนี่ยผมรีวิวอะไรไปบ้างครับ Let's go เลยเน่เป็นไงลายพรางครับ โอ้โห มีดินสอด้วยนะ เห็นปะเป็นไง โอ้โห อย่างสุดนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ผมรีวิวไปนี่ก็คือ ทุกอย่างเนี่ยอาจจะเหมือนเดิมนะครับนะ แต่จะมีบางส่วนที่ผมรีวิวใหม่ก็คือด้ามจับ foregrip นะครับคุณผู้ชม อันเนี้ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยควบคุมปืนได้ทางซ้ายและขวานะครับนะ ขึ้นหรือลงเนี่ยมันจะไม่กระทบกระเทือนเลยครับนะ ซึ่งเป้าจะไม่ค่อยถีบมากสักเท่าไหร่นะครับนะ ส่วน scope ครับ รอบนี้ผมใช้เป็น dot ปกติแล้วนะคุณผู้ชม ไม่ได้ใช้อินฟราเรดจับความร้อนแล้วครับนะ ต้องเปลี่ยนแนวบ้างครับ บางทีเล่นแล้วมันปวดตานะครับ ส่วนแม็กเนี่ยผมเปลี่ยนกลับมาเป็น 30 นัดนะครับนะ ถ้าเราใส่ 40 นัดเนี่ย stat ลดพวบๆแล้วยก scope ปืนเนี่ย โอ้โห โคตรละช้านะครับนะ ไม่ทันกินศัตรูเขาครับนะ เราต้องเอามาใช้ 30 นัดเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม แล้วก็มีติดเลเซอร์เข้าไปเพิ่มนะครับ 2 ฝั่งสีเขียวเลยนะคุณผู้ชม เพราะว่า ผมคิดดูแล้วเนี่ย ขนาดแต่งได้ขนาดนี้ stat เนี่ยยกปืน scope ขึ้นมาเนี่ยมันยังช้าอยู่เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าติดเลเซอร์เข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มการยิงระหว่างเราเปิดเลเซอร์เนี่ยทำให้เป้านิ่งกว่าเดิมครับเล็กน้อยนะฮะ แต่ถ้าเราขึ้น scope ข้างเนี่ยมันจะขึ้นไวมากครับคุณผู้ชม เหมาะกับการที่เล่นจุดระยะประชิดนะครับ โอเค ส่วน muzzle ครับผมยังใช้ Sandstorm เหมือนเดิมนะครับนะ ก็คือเอาไว้เป็น support กับด้ามจับ foregrip นะครับนะ เพราะว่า status สถานะเขาเหมือนกันเลยนะครับนะ vertical control ครับ ไม่เอาดีดขึ้นดีดลงนะ ดีดซ้ายขวาให้เราแบบโยกเมาส์ได้สบายๆนะครับนะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ส่วนทางด้าน calibrate ครับ ผมไม่ได้ปรับอะไรบ้างครับนะคุณผู้ชม เพราะว่าน่าจะเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ก็คือจะมี foregrip เข้ามา ผมใส่ Extra Control เข้าไปจะเต็มหลอดเลยนะ ถ้าลองใส่เต็มหลอดแล้วมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับ เหมือนกับว่าสมดุลปืนจะเสียซะด้วยซ้ำก็เลยลดถอยลงมาให้เหลือประมาณ 18นั่นเองครับคุณผู้ชมนะ ส่วน scope dot นั้นเนี่ยผมถอยกลับมาสุดเลยครับ เพื่อที่จะเวลาซูมเนี่ย มันจะทำให้เราเล็งเป้าและยิงออกไปนิ่งที่สุดครับ เพราะถ้าเราซูมเยอะเนี่ย พอเราขึ้น scope ปุ๊บเนี่ย มันทำให้การซูมมันใกล้ขึ้นครับ และปืนเราจะถีบนะคุณผู้ชมมันจะไม่เป็นผลดีกับเราครับ ที่เหลือก็ Extra Control ซะส่วนใหญ่นะครับนะ ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม โอเค ผม save ปืนไว้ให้นะครับนะมี 2 กระบอกนะคุณผู้ชมเห็นไหมกระบอกแรกที่ผมเคยแต่งไว้เนี่ย ขึ้น scope ช้ามากครับนะแต่ กระสุนเยอะดีครับ ลองเอาไปใช้ดูได้ครับ แต่กระบอกใหม่เนี่ย stat เพิ่มขึ้นมา พอเท่าตัวเลยนะคุณผู้ชม น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ โค้ดปืนประมาณนี้เลยครับนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปให้เหมือนเดิมนะครับ ลองเอาไปใช้ดูได้ครับ นี่เป็นไง โอ้โห มีใบไม้ติดมาด้วยว่ะปืน <laughs> ใช้กระสุนสีดำเหมือน CI19 เลยนะ โอเค เลเซอร์ที่เราติดมาครับ มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ Extra Control ขึ้นมาให้เรานิดนึงครับ ในการขึ้น scope แล้วเรายิง เห็นไหม มันจะนิ่งมากครับ แทบจะไม่ต้องขยับกันเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ถ้าเราปิดเลเซอร์ออก ความนิ่งจะเสียไปหน่อยนึงครับคุณผู้ชม เห็นปะ มันจะถีบจัดครับนะ แต่มันจะถีบออกด้านข้างคุณผู้ชม มันสามารถทำให้เราสะบัดเมาส์กลับเข้ามาใหม่ได้ครับ เห็นไหมไม่ได้ยากอะไรครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดเลเซอร์ของผมอ่ะมันไม่ใช่จุดประสงค์ในการเปิด ให้ศัตรูเห็นนะครับ แต่จุดประสงค์ผมคือการวิ่งเข้าไปแล้วฟุ๊บ เห็นไหมได้อยู่นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปิดเลเซอร์ออก เอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราขึ้น scope ข้างครับคุณผู้ชม ปุ๊บเห็นไหมเลเซอร์จะเปิด auto ครับ แหมประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนะ โอเคไปเราไปดูสนามจริงกันว่า AKM ลายพราง จะพาผมรอดจากสนามรบหรือเปล่า ไปกันเลย let's go โอเค ด่านอุโมงค์ที่เราคุ้นเคยกันอีกแล้วครับคุณผู้ชม แต่รอบนี้เราเป็นฝ่ายบุกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องลงไปลุยอย่างไม่ยั้ง โอเค ลุยกันเลย ไปครับ
Secure each sector one by one and eliminate the enemy presence.
ปิดเลเซอร์ก่อน เลย ลุย เอาว่ะ หวังว่าคงจะไม่เป็นศพแรกนะครับผม ไปครับวิ่ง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  เอ้ยโอ้โห โดนรถเพื่อนชน มาดิพุ่งมาเลย พุ่งมาเลยหนึ่งศพขอหน่อยหนึ่งศพเรียบร้อยครับ แจ๋วจัด แจ๋วจัดครับผมโอ้โหจะหลบทำไมวะ โผล่มาดิโผล่มาดิครับ มีไหม มีไหม โอ้ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นนะยิงขาดิครับผม โอ้สุดจัดเสียงปืนนี่คืออึกทึกคึกโครมครับ ดุดันไม่เกรงใจใคร อยู่ไหนวะ แอะเห็นไฟพี่เห็นไฟเป็นไงคุณผู้ชม แรงโคตรโคตรบอกเลย เอาว่ะขวัญใจตาลิบันต้องอาก้านี่แหละครับ โผล่มา วัยรุ่นโผล่มา โผล่มาดิครับพี่ขอศพนี้ ปากงจักรเข้าไป ไม่โดนใครเลยวะ <laughs> อยากจะปาเฉยๆ โอเค ได้อยู่ใช่ไหม เหมือนข้างในยังจะมีอยู่นะ เราสู้เขาไม่ได้ครับถ้าเราวิ่งเข้าไปเนี่ยน่าจะเป็นศพแน่เลยแต่เราต้องวิ่งว่ะคุณผู้ชม ไม่งั้นไม่ได้คิวอย่างแน่นอนเลยโอเคเปลี่ยนเป็นสโคปข้างเพื่อความว่องไวระยะประชิดเพื่อความว่องไวระยะประชิด นี่ล่ะโอ้โหไม่ทัน ยิงอีกตัวโดนอีกตัวเก็บ โอ้โห ช่วงนี้ AK12 กำลังมาแรงนะคุณผู้ชมนะผมก็อยากจะเอามาเล่นเหมือนกันนะแต่มันไม่ค่อยเข้ามือครับเพราะยังไม่ได้แต่งอะไรเลยโอ้ โดนอีกแล้ว โอเคคุณผู้ชมเปลี่ยนจุดครับปาระเบิดแสงลงไป โดน ปึ๊บ ไม่มีอินฟราเรดจับความร้อนมันก็จะดูแบบตะกุตะกะหน่อยคุณผู้ชม เอาว่ะได้จับมือมาหนึ่งตัวว่ะ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ฟึบ นี่ล่ะ โอ้โดนได้ไงวะ นี่ไงกงจักรไปดิ เรียบร้อยแลกกับชีวิตโดนตัวข้างหน้า เวรแท้ๆ เอาว่ะ โผล่มา ปากงจักรเข้าไป โดนดิครับโดนดิครับโดนดิครับ เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง ยังไม่ได้เสียกระสุนเลยนะครับเนี่ย เอาว่ะมุมนี้อยู่เยอะแน่ๆเลย โอ้โห พาไปนิดนึง ข้างล่างข้างล่างอยู่เต็มเลย ฟึบเอาไป โอ้โหอยู่อย่างเยอะอะ ไม่ใช่งานหมูของเราแล้วครับตอนนี้ผมว่านะ เอากดดิครับกดดิครับกดดิครับผม แจ๋วครับ โอ้โหยึดจังไว แจ๋วจัดอะ ไปครับ
Objective Bravo 1 is under attack.
วิ่งตามเพื่อนไป เฮ้ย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 เห็นอยู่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  เอาวะ จะต้องวิ่งมาทางเราแน่ๆจะต้องวิ่งมาทางเราแน่ๆ โอ้โหหลบจังเดียวเลยวะเฮ้ย หลบอย่างเดียวเลยวะเฮ้ยหลบอย่างเดียวเลยวะเฮ้ยโดนนั่นน่ะ นี่แน่เอาดิเอาไปดิเอาไปดิ เอ้าชิบหาย <laughs> กดผิด โอ้โห มั่วเลยทีนี้ ลุยครับดัน ดันเข้าไป ปากงจักรไปครับ มีบ้ามีบ้าไม่มีหรอ นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ โอ้โหข้างหลังเต็มเลย เรียบร้อย โอ้โหระเบิดแสงไว้ก่อน นี่แหละครับผม นี่แหละครับผม
Neutralized objective Bravo 2.
ซ้ายขวาหน้าหลังควันทั้งนั้นเลย ใส่กระสุนก่อน ไม่ทันไม่ทันแล้วM911 ไปกินโอ้โหมาไปขยงมาไปขยง นี่ล่ะนี่ล่ะโอ้โหชิบหายไม่โดนใครเลย
If you want to keep your family safe from Havoc's poison,
เฮ้ย มองไม่เห็นจริงดิ มองไม่เห็นก็ดีแล้ว เพื่อนมองไม่เห็นก็ดีแล้ว
destroy this lab today.
อย่างนั้นอย่างนั้น นี่ล่ะเรียบร้อยตายแล้วนั่นน่ะเรียบร้อยครับผมโอเค เปลี่ยนให้พร้อม เปลี่ยนให้พร้อม เดี๋ยวครับ มาดิมีปะ วิ่งเลย ฟึบ ข้างบนน่าจะไม่มีใครมามีแต่พวกเราแจ๋วครับ คุมโซน เขาเรียกคุมโซน เขาเรียกคุมโซนเข้าหัวนั่นน่ะเข้าหัวนั่นน่ะเรียบร้อย โอ้โห แจ๋วจะจัด เอาว่ะยังไว้ใจได้เหมือนเดิมครับนะสำหรับ AKM หลบก่อนคุณผู้ชม ไม่เสี่ยงครับ นี่แน่กงจักร โดนปะวะน่ะ เอาดิเอาดิแลกได้นะแลกได้นะ เอาว่ะ เปิดโหมดไซเรนแล้ววิ่งข้ามเลยฟึบ จริงๆมันไม่ได้ทำให้เร็วขึ้นหรอกนะแต่ผมรู้สึกผมมันเหมือนมันเร็วขึ้นปะวะ นี่แหละครับโอ้โหดูอะไร โอ้โห นอนเลยครับเอ้าหมอไม่ยังไงขอบคุณครับ ที่ยังช่วยเหลือผมอยากจะช่วยนะแป๊บนึงนะใจเย็นนะรอก่อนนะใจเย็นๆโอเคผมช่วยแล้ว ตื่นขึ้นมาครับพี่ดอกกุหลาบทอง โอเค เดี๋ยว โอ้โหมองไม่เห็นเลยว่ะเฮ้ย ถอยก่อนถอยก่อน เก็บกระสุนในตัวด้วยอะ โอเค ได้เหลี่ยมบูแล้วมาเลย นี่ล่ะ โดน โดน โดนดิครับ ระเบิดแสง ไม่โดนใครเลย โผล่มาโผล่มา มองไม่ชัดเลยว่ะคุณผู้ชม บุบบาบเข้าไปมีแต่ตายกับตายครับ ไฟไหม้หรือเปล่าวะข้างในทำไมควันมันเยอะ <laughs> ทำไมควันมันเยอะเลยขนาดนี้วะไม่ไหวว่ะคงต้องวิ่งเข้าไปแล้วคุณผู้ชมไม่งั้นไม่ได้คิวแน่ ระเบิดแสงอีกที โอ้โหระเบิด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  กูจะเข้าจังหวะไหนดีวะเนี่ย โอ้โห ตายเหอะ อ๋อตรงนี้ก็มีเหรอนี่ไงเอาไปดิหย่อนเขาเรียกหย่อน เขาเรียกหย่อน โอ้ ชิบหายโดนเอง เฮ้ยพี่ระเบิดก็ได้มั้ง ไม่ต้องงกอะไรขนาดนั้นหรอก เอออย่างนั้น เออให้มันได้อย่างงี้สิฟะ ลุยเลย ลุยเลย วิ่งเลย เอาดิครับเอาดิครับโอเคจับมือเดี๋ยว มีเพื่อนอยู่แล้วไม่กลัวอยู่แล้ว เอาดิเอาดิโผล่มาดิครับเข้าหัวดิครับผม เอาว่ะเลเซอร์ใช้ได้ผลนะครับคุณผู้ชม มีประโยชน์จัดครับไม่บ่งบอกศัตรูด้วยแต่ถ้าเราขึ้น scope เมื่อไหร่ต้องยิงนะครับผม ไม่งั้นไส้แตก วิ่ง วิ่งเลย โผล่มาโดนยิงปะเนี่ย โอเคไม่โดนว่ะ อ้อมเลยอ้อมอ้อมอ้อม วิ่งกูโดนอะไร โอเค ตามเพื่อนไป นี่แน่ เอาดิหนีก่อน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  ฟึบ โผล่มา อย่าเข้าไปดิเพื่อน
Our forces are well prepared.
ตายฟรีนะ
Push forward.
ตายดิครับตายดิครับไม่ตายเหรอเฮ้ยโอ้โหชิบหาย นี่มือกูเป็นอะไร <laughs> งงเลยครับ เป็นไปได้ไงวะ
They can't hold much longer.
เฮ้ยมันห้อยพระอะไรวะเมื่อกี้นี้ หรือว่าเราอ่อนวะ น่าจะอย่างหลังนะ เฮ้ยโอ้โหบานเลย บานเลยบานเลย อย่างมากเพื่อน หย่อนไปก่อนหย่อนไปก่อน เรียบร้อย หมดยัง หมดยัง ข้างในใช่ปะมีข้างหลัง เอ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกเลยเพื่อน โอ้โหเยอะจัด
Beacon ready to deploy.
เยอะจัดเอากงจักรไปดิป่าไม่โดนด้วย โอเค ไปตรงนี้ก่อนคุณผู้ชม กระสุนเปลี่ยนก่อน เฮ้ยอะไรอะไรล่ะครับผม เอาวะ ข้างหลังก็กลัวเหมือนกันนะกลัวโดนตุ๋ยเหมือนกัน โอเค วิ่งเลย อยู่ตรงนี้แหละ แน่แน่แน่เห็นนะเห็นนะ ไม่น่าจะมา ลุยครับผม อุ้ยโอ้ย จะยึดได้ไหมเนี่ยอยู่เยอะเกิน
Strategic beacon ready to deploy.
เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง โอเค ช่วยเพื่อนก่อน เราเป็นคนดีเฮ้ยโหตกใจนึกว่าใคร เพื่อนมาอูลู่เพื่อน แจ๋วครับ อ้อม อ้อมเลยเสี่ยงหน่อยเฮ้ยโอ้ยอะไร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  มาดิโอ้โห ไม่ทันว่ะ มีใครใจดีไหมครับช่วยผมด้วย โอ้โห ไม่มีสักคนเลย ตรงนี้มีใครไหมเอ่ย มีใครไม่เอ่ยมีใครไม่เอ่ยเอาไปดิครับ หลบหลบหลบมุมหลบมุมติดชิ่งไปทีโดนไหมน่ะ โดนไหม ชิบหายระเบิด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  โอเคไม่มีใครเห็นเรา มาเด้มาเด้ อุ้ย โอ้โห วาดพลาดอุ้ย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  อย่าบอกนะว่านั่นกูว่าแล้ว โอ้โห คือเพื่อนไม่เห็นใช่ไหมน่ะ พูดจริงพูดเล่นวะเนี่ยไม่เห็นจริงหรอ เอาวะมีต่อครับคุณผู้ชม ตายนะครับตายนะครับ เฮ้ยอย่าคนเดิมใช่ไหม คนเดิมใช่ไหมโอ้โห หมอมา เยี่ยม
Strategic beacon ready to deploy.
เฮ้ยอะไรอะไรหมอบอดใช่ไหมน่ะ นี่แน่ปาไปก่อน ฟึบหลบ ขึ้นสโคปแล้วยิงขึ้นสโคปแล้วยิงเจ๋วจัด มาดิ มาดิครับคนเดิมใช่ไหมโอ้โห คนเดิมเลย โอ้โหอีกนิดเดียวมันตายแล้วเมื่อกี้ละ แต่จริงๆเนี่ยเวลาผมขึ้น scope ยิงอ่ะผมเป็นอะไรไม่รู้ชอบเล็งกลางตัวเว้ยคุณผู้ชม ไม่ค่อยจะเล็งบนหัวครับ หรือมันแล้วแต่จังหวะก็ไม่รู้นะ
We're going to win this.
บางทีจังหวะตกใจก็ไม่ได้เล็งครับ เอาวะ วิ่งเลยลุยต่อ เปิดไซเรนแล้ววิ่งครับ เผื่อมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นอีกนะ ขึ้นมาหน่อยนึงอะ ชิบหายระเบิด
They can't hold much longer.
อยู่กัน 4-5 คนโดนกูคนเดียว กูจะเชื่อเลย เกือบตายเกือบตาย นี่ล่ะขอทีเถอะวะ โหเพื่อนเอาลูกซองเก็บไปละ โอเค วิ่งต่อ นี่กูไม่รู้เราคนเดิมไหมแต่น่าจะใช่นะ <laughs> เห็นน้องแฮกคอ คนไหนก็ยิงคนนั้นแหละครับผม นี่ โดนดิตายซะตายซะตายซะอย่างนั้น โอ้ เวยเดยไปอยู่นี้นี่ ขอได้ป่ะโอ้โหโคตรไวเลย โอเคไม่มีใคร
Halfway through the battle.
เรียบร้อย
Keep going.
คนเดิมปะวะ <laughs> ใช่คนเดิมว่าที่เขาฆ่าเรา3 ตีตีเนี่ยมาแชลอะ ระเบิดแสงนำ ไม่รู้แหละใครโดนไม่รู้ นี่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 เหมือนแค้นแฮกคอผมมาตอนเนี้ย <laughs> เอาว่ะมอบ กูโดนอะไร นี่ไงโดนดิ อยู่ไหนวะ ไหนวะ อยู่ไหนวะ ขวาใช่ปะ ขวาใช่ปะโอ้โห เวยเนย หมอมา หมอครับ ลุกมาเร็วอย่างนั้น
Can't hold much longer.
โอ้โอ้ เรียบร้อยแล้วมึงโดนธนูสายฟ้า อะไรล่ะครับผมโอ้โหตายอย่างเดียว ผมว่าแพ้ว่ะซีนนี้ <laughs> รอเลย
This objective can make or break the battle.
นอนรองนี่แหละมา
Take it down.
เรียบร้อยครับเสร็จไปหนึ่งอย่าติดเลเซอร์น้องติดแล้วก็ปิดด้วยนะครับมันเห็น นี่แหละคือข้อเสียครับคุณผู้ชมคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงปิดเลเซอร์เวลาเล่นปกติครับจะใช้ scope ข้างอย่างเดียวเวลาใช้เลเซอร์ โผล่มาดิวะไม่มีเลยเหรอ เรียบร้อยครับ6 นัดเหลือ6 นัดเอง นี่แน่ ใครปล่อยนิวเคลียร์วะ
Time to make our final stand.
ฟึบ ฟึบ นี่ เอาไป อย่านะ โอ้โห อุ้ยคนนี้คนเดิมอ่ะเราไม่เคยได้ฆ่าเขาเลย <laughs> โอ้โหเรียบร้อย
Strategic beacon ready to deploy.
ทำไมเธอโหดอะไรขนาดนี้ครับ
This is their last stand.
ปึ๊บ
Take the sector.
เฮ้ยอะไร
Guided missiles launched.
นี่แน่ โดนบ้างหรือเปล่าวะน่ะโดนบ้างหรือเปล่าวะน่ะโอ้โหเฮ้ยใครกะ โอ้โหเพื่อนนี่หว่าอย่างจับ ขอบใจครับผม เอาว่ะ เปิดเกิดให้เลยเปิดเกิดให้เลยครับผมเปิดเกิดให้เลย เอาว่ะเกิดมาขอคะแนนหน่อย
Beacon deployed.
อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ระเบิดแสง โดนดิชิบหายระเบิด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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห
Neutralize objective Charlie.
เอาว่ะ
Prepare for the enemy counter.
เอาว่ะ ใครเอ่ยใครเอ่ย เรียบร้อยกูนี่เอง <laughs> เฮ้ยจะแพ้เหรอครับเนี่ยจะแพ้เหรอครับเนี่ย แพ้เหรอครับผมโอ้โห ไม่น่ารอดครับแพ้แน่ๆ รอเลยคุณผู้ชมเรียบร้อย เฮ้ยยังอีกเหรอ
Objective left. You're almost there.
นี่ไม่แพ้อีกเหรอ เรียบร้อยครับผม
Operation failed. Move out, operator.
คิวไปกี่ตัวเนาะเอาจริงๆแล้วAKM ก็ พอเข้ามือผมอยู่นะครับนะ แต่จริงๆกระสุนลั่นช้ามากครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยครับนะ ฆ่าไปกี่ตัวเอ่ยอุ้ย39ตัวเลยนะขายอีกตัวหนึ่งได้40 บาทนะครับนะเอาว่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ผ่านพ้นกันไปนะครับสำหรับปืน AKM หรือ ARKA นะครับนะคุณผู้ชมขวัญใจตาลิบันนะครับนะก็บอกว่า ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับนะนานๆทีจะหยิบยกขึ้นมาเล่นครับก็ยังไว้ใจได้เหมือนเดิมครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วอะผมว่ามันเหมาะกับการยิงระยะกลางระยะไกลซะส่วนใหญ่นะครับนะระยะใกล้น่าจะไม่ทันศัตรูเขาครับ นะ ช่วงนี้ยังเป็นอยู่ในช่วงหาปืน K437 ครับหาไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมไม่รู้จะเจอหรือเปล่าครับแต่ยังไงก็ต้องเอาให้เจอนะครับเพราะว่าถ้าไม่เจอก็คงไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับนะคุณผู้ชม โอเคสำหรับ part นี้เดี๋ยวเราคงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ